เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอไข่ก็อดซิลล่ากูเดี๋ยวก่อนมึงอะ
ไข่ไดโนเสาร์
ครับผม
พี่นรธาฉันบอกตรงๆเลยนะ
ตองสาเอาแบบนี้แล้วกันพี่เห็นตองสามาหาพี่บ่อยๆพี่อยากจะรู้ว่าตองสามีธุระอะไรสำคัญหรือเปล่า
ก็มีคือว่าฉันตองสาเนี่ย ฉัน ตองสาฉันรักพี่นรธาจ้ะ love นะ
โอ้โห
love you
นี่ตองสา อย่าบอกนะว่าที่มาหาพี่ทุกวันเนี่ยก็คือตั้งใจจะมาบอกเรื่องนี้ว่าตองสารักพี่
ใช่สิตั้งใจมาบอกเลย
อ่ะถ้าอย่างนั้นพี่ก็มีเรื่องบอกตองสาเหมือนกัน
มีอะไรอ่ะ
พี่ก็รักตองสาเหมือนกัน
Oh my god พี่รักฉันเหรอ
ใช่
รักเหมือนกันเลย มางั้น yes
อะไร
เฮ้ย ใช่
ใช่ I love you you love I yes นี่เลย
ใช่แล้ว
ใช่สิไปสิ
เป็นลูกครึ่งเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่งแต่ว่าลูกครึ่งตองอูกับอังกฤษใช่ไหม
ใช่จ้ะใช่จ้ะถ้าพี่รักฉันก็ไปสิไปเลย
เออ
ทำไมอ่ะ
ตองสาฟังพี่ให้จบก่อนตองสาเข้าใจผิดแล้วที่พี่บอกว่าพี่รักตองสาคือพี่รักตองสาแบบน้องสาว
รักกัน รักแบบพี่แบบน้องสาวมันจะไปมันที่หายอะไรอ่ะ
มึงอยากมาที่ผายก็ไปยืนให้มอไซค์เฉียวดิ
โอ้ยมันก็มันไปอ่ะ
เขามีเรื่องกันโคมโคมมึงไม่รู้เหนือรู้ใต้นะ
เด็กยังไม่โต
อย่าไปมึงสองคนนะ
เออ มันไม่รู้เรื่องมันอยู่ภาษาหรอก
ยังไม่รู้ภาษา
พี่แต่ว่าฉันรักพี่อะอยากได้พี่มาเป็นผัวฉันน่ะ
นะ
ตองสาอย่าพูดแบบนี้
เออ
ตองสาใจเย็นๆเผื่อสักวันหนึ่งตองสาจะได้เจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่ส่วนพี่น่ะ
ทำไม
พี่มีผู้หญิงในใจของพี่อยู่แล้ว
นั่นไง ว่าแล้วเชียว คนไหน ไหนคนไหนชี้มาเลยเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ย
ทำไมล่ะเป็นลูกเป็นเมียไงไปหึงเขาอ่ะ
คนไหนบอกมาเลย
พี่บอกไม่ได้
ฉันอยากจะรู้มันใหญ่กว่าฉันตรงไหน
เขาอาจจะใหญ่สู้เธอไม่ได้หรอกแต่จุดเด่นของเธอเลยคือหน้าผาก
หน้าผากนี่แหละ
นี่ ถ้าขึ้นไปอีกหน่อยประตูออนแล้วไง
ทำไม ปากดีเดี๋ยวสักวันจะจับมึงทำผัวให้ดูคอยดู
เอาสิถ้ามึงพูดไม่จริงมึงไม่ใช่ลูกคน
นี่
เอาสิ
เรียกมุกท้าทายเมีย
เออ ไอ้ตองพู
ไม่เอานะลูกไม่เอานะลูกโจ๊กไม่เอานะลูกสอนรามเท่านั้น
เออเดี๋ยว
สอนรามเท่า
คุยกับใคร
อ๋อฉันมากับน้องสาว
ใคร
น้องสาวชื่ออะไร
พี่โกจัง
เฮ้ย เอาเถอะใครก็ได้ช่วงนี้ขาดแคลนจะมึงอ่ะ
อะไร ฮะ
ใครอ่ะ
มึงคุยกับใคร
น้องชายครับ
น้องชาย
ครับ
ชื่ออะไร
ไมเคิลโคย
โอ้โห
ลูกครึ่งจีนอเมริกาซะด้วย
อะไรอ่ะ
หาอะไรอ่ะหาอะไรหาไม่เจอแล้วมั้งอ่ะหาอะไรอ่ะ
โอ้ โอ้
หาอะไร
อุ้ยทำไมมันพอง
เฮ้ยจับรางวัลดี
โอ้โห มันขนาดนั้นเลยหรือ
ใครวะน่ะ
น้องชายอะสิแม่งซน
เออชื่ออะไรน้องมึงอ่ะ
จักรวาล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจักรวาลอ้าวทำไมวันนี้ไม่คุยกับอุกกาบาตเหรอ
ๆอุกกาบาตอะไรล่ะกาแล็กซี่
อะไร เนี่ย เป็นเพราะมึงนี่พี่กดกันคนเดียวเลย ไหลลามกันหมดเลย
วันหลังมาคนเดียวนะ
ถึงยังไงวันนี้ฉันจะต้องเอาพี่ทำผัวให้ได้
พอแล้ว พี่คงไปเข้าเฝ้าองค์หญิงสุกัญญาแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยว
ตองสา
นะ
ได้โปรดเห็นใจเถิดน้อง
มันไม่ชอบผู้หญิงเขียนตาสี่ชั้น
รับรักเธอพี่นรธา
ปล่อยฉันไปเถิดตองสา
ปล่อยได้ไงอ่ะ
อย่าไขว่คว้า มันเสียว ที่เหมือนตุ๊กแกตัวเดียวปล่อยพี่ มาถูกงูเขียว กินตับ
ขอพี่ก็เพราะ
พี่เขาไปเข้าเฝ้าองค์หญิงแล้ว
ยอมรับ
พอแล้ว
กินตับ งูเขียว วันนี้งูเขียว มาเที่ยว เพื่อรอ
งูหรือกิ้งกือเนี่ย
กินตับชิ้นเดียวขอพี่จะขอ
พอแล้วตองสา
โอ้โห ถ่ายไว้ ไลฟ์สดโคตรอัพเลย